สวัสดีครับท่านผู้ชม winnit Channel สบายสบายวันหยุด วันนี้วันหยุดนะครับ 2 สิงหา 2568 เรามา พบกันทุกวันนะครับ กับการสร้าง ทางรถไฟสายใหม่เด่นชัยเชียงรายเชียงของ วันนี้เราจะ พาท่านผู้ชมมา ชมหลายๆที่นะครับ เริ่มกันหลายๆที่เป็นไฮไลท์วันหยุดนะครับ เราอยู่กันที่ RB 133ครับ เพิ่งเริ่มเปิดหน้างาน ครับ ได้สัก2 อาทิตย์แหละครับก็เริ่มกันตั้งแต่เดือนนี้ ครับเริ่มไป RB 133 เสา 5 ต้นนะครับ ก็อยู่ด้านในนะครับรถเข้าไม่ได้ละติดรถ บัมปูนอยู่ ครับนี่คือการ ทำงานครับเช็ค เป็น ออฟเซ็ต แล้วก็ซอยแนว ครับ เช้านะครับเดี๋ยวเราจะรวมหลายๆที่แล้วก็อัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ เราอยู่ RB 134 เสา 5 ต้น เริ่มงานเดือนนี้นะครับเริ่มเปิดหน้างานกัน ครับ นี่ครับบรรยากาศคึกคัก ส่วน134ก็ เหลือแต่เทหัวเสานะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปเก็บภาพ ให้ท่านได้ชมหลายๆที่นะครับวันนี้เป็นไฮไลท์วันหยุดครับ ก็อย่าลืมติดตามอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับ ช่วยกันแชร์ช่วยกัน กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กัน ครับ ไปก่อนนะครับ เราจะพาไปชมที่อื่นอยู่นะครับ RB 133เรา อยู่แถวหลังอบต.บ้านล้อง ครับบ้านล้องอำเภองาวลำปาง นะครับวันนี้ก็จะพาเที่ยว หลายๆที่นะครับไปเก็บภาพหลายๆภาพเป็นไฮไลท์วันหยุด 12 สิงหานะครับ 2568 ครับ ตามมาชมครับ ตามมาครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมช่องรถไฟไทย วันนี้ 10:02 น.นะครับ เรา มาเช็คงานกันที่ เพิงเงาบ้านนาแค เพิงเงาลำปาง ตีมาจากพะเยานะครับ50 กว่ากิโล เช็คงานช่วง Overpass 19ทำเสา ครับเป็นเสา หม้อสะพาน รถไฟก็วิ่งด้านล่างนะครับ วิ่งด้านล่าง ตรงนี้ก็เป็นทาง ชาวบ้าน ครับข้ามไปฝั่งโน้นนะครับ ก็ต้องทำ สะพานให้ชาวบ้านเนี่ยครับ ชาวบ้านก็ใช้ เข้าสวนเข้าไร่ ครับ ทำไร่ข้าวโพดทำปลาถะนะครับ ก็เลยเก็บวิวบรรยากาศ สวยๆครับ บนยอดเขา บ้านนาแกเพิงเอาลำปาง เช็คงานกันนะครับก็ หน้างานก็ยังเละเทะอยู่ ก็เก็บภาพ สวยๆ เนี่ยครับ เป็น เสาต้นที่สอง เละนะครับท่านผู้ชม เดินไปถ่ายใกล้ๆก็เละ นี่ครับตอนเนี้ย เริ่มร้อนละ 10 โมงกว่า วิวสวยๆ เพื่องาวลำปางนะครับ ปรับบะท่อมนะครับ ปรับแบบ นี่ครับวิวสวยๆรถไฟวิ่งด้านล่าง เรามาทำสะพานให้ชาวบ้าน ครับยกข้ามรถไฟวิ่งอยู่ด้านล่าง ก็ยังเช็คกันอยู่นะครับเช็คกันอยู่ก็ ใช้เวลา พอสมควร ครับ ปรับบัตรคอมก็ใช้เวลาเซียนๆก็สัก30 นาทีแล้วครับ ก็ต้องขันต้องดึง ปรับตัวเลขให้เข้า กับตัวเลขที่ได้มา นี่ครับทางข้ามไปฝั่งโน้นครับเป็นสะพานนะครับ ผ่านยก สะพาน รถไฟวิ่งด้านล่างเจาะเขาเป็นช่อง เราอยู่ห่างจาก สถานี อำเภองาวประมาณสัก3 กิโล2 กิโลครึ่ง3 กิโลประมาณนี้นะประมาณ3 กิโลนะครับ เอาคร่าวๆ นี่ครับวิวบรรยากาศ รอบๆเส้นทางรถไฟ นะครับสถานีเราจะเห็นอยู่ เลยแมคโครไปหน่อยนะครับ เลยแมคโครไป ให้ center ให้ออฟเซ็ต ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับพามาชมวิวนะครับยามเช้าๆครับสบายสบาย ไปก่อนนะครับท่านผู้ชมนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับวันนี้พามาชมวิวแถวๆอำเภองาวกัน ครับ มันมีความสุขนะครับรักษาสุขภาพช่วงหน้าฝนถูกใจกดไลค์กดแชร์ไปก่อนนะครับท่านผู้ชม สวัสดีมีชัยสวัสดีครับ winnit Channel ช่องรถไฟไทย จากพะเยาตีมาลำปางแล้วนะครับท่านผู้ชม ฝากติดตามฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ เราอยู่กัน หลังอบต.บ้านร้อง อำเภองาวลำปาง RB 133อยู่2งานนะครับ เป็นไฮแคป ก่อน มัดเหล็กเทฐาน ให้8 จุด ครับซอยแนวแล้วก็เป็นไฮแคป นะครับ สองงานครับ มา จากพะเยานะครับเรามาจากโกพาดี13ครับก็พยายาม เก็บ คลิป รวดเร็วครับ เบอร์บ่อเบอร์4ครับ บ่อเบอร์4แล้วก็ไปต่อเบอร์5ก็เป็น ให้ตำแหน่ง ก่อนมัดเหล็ก ไอแคปนะครับ ก็ยังเละเหมือนเดิมนะครับหน้างาน ฝนก็มีมาตลอด เบอร์4เสร็จแล้วนะครับ ให้8จุด ครับ ให้มุมนอก4จุดแล้วก็เป็น center อีก4จุด8ตำแหน่ง8จุด แล้วก็วิวเช้าๆที่อำเภองาวนะครับเรามาเจอกันที่อำเภองาวอีกแล้วนะครับ winnit Channel ไปต่อกัน เบอร์5โอ้แดดเริ่มร้อนแล้วนะครับท่านผู้ชม ถูกใจกดไลค์กดแชร์นะครับฝากกดติดตามนะครับฝากกด subscribe ให้ช่อง winnit Channel ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กัน ครับขอให้ เพื่อนๆที่ เข้ามาชมนะครับสนับสนุนกัน แล้วก็ ปังๆทุกท่าน ไปต่อกัน เบอร์5นะครับ ฝั่งนั้น ครับ RB 133 134ข้ามฝั่งไปนู่นนะครับ5ต้นเสา ก็ ใกล้จะแล้วเสร็จแล้วนะครับก็เลยมา เปิดหน้างาน RB 133ต่อ ไปบ่อที่2นะครับ4จุดนะครับแป๊บเดียว ร้อนละครับ เป็นนาฬิกา2 นาทีเนี่ยครับ แต่งซอยแนวนี่ เสาต้นไม่สูงนะครับเสาต่ำ จึงใช้ซอยแนว ให้ไว้ละ4จุดนะครับเรามาเช็ค เนี่ยครับ เขาก็ต้อง เจาะเป็นช่องแนวรถไฟไปครับ แล้วก็ใช้คอนกรีตช็อตนะ ครับ บ่อนี้ครับบ่อ เป็นแนวตรงนี้นะครับไป34 35 36 37 38 39 40ข้ามพหลโยธินนะครับ ผ่านแล้วนะครับก็ไป เจอกันคลิปต่อไปนะครับท่านผู้ชม เก็บภาพ วิวสวยๆนะครับเราเจอกันต่อไปคลิปหน้านะครับ นิช Channel ช่องรถไฟไทย ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ winnit Channel เช้าวันอาทิตย์ สบายร้อนหน่อยนะครับวันนี้ เรามาอยู่ที่ RB 134เบอร์10นะครับ ปรับปากแบบนะครับ ใช้เวลาสักครึ่งชั่วโมงนะครับเราก็จะไป ต่อกันที่สถานีอำเภองาวนะครับที่มาจากพะเยา ก็ใกล้เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปรวมที่ สถานีอำเภองาวนะครับเราไปเช็คหมุดกันนะครับ 8:56 นาที นี่ครับ RB 134หลังเทศบาลหลังอบต.บ้านรอง อำเภองาวลำปาง เงียบๆนะครับ เสาขึ้นเยอะละนะครับ5ต้น ขึ้นไป10ต้นละนะครับเบอร์10เอามาให้ปากแบบเบอร์10คนงานก็ไปผูกเหล็กต่อไปนะครับ ไปฝั่งโน้นละข้ามไป133ละนะครับไปคึกคักอยู่ฝั่งโน้นละ ฝั่งนี้ก็มาเก็บงานเท หัวเสาครับ เนี่ยครับก็มีหล่อเสาบ้างที่เหลือก็เป็นหัวเสา นะครับก็15ต้น 3-4 เดือนนะครับประมาณ4 เดือน มีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎา5 เดือน มาเริ่มกันตั้งแต่ มีนาแหละครับ มกราเราก็เข้ามาเปิดหน้างาน กุมภามีนา ใจกดไลค์กดแชร์นะครับฝากติดตาม ช่อง winnit Channel คลิป การสร้างทางรถไฟ สายใหม่นะครับเด่นชัยเชียงรายเชียงของ เงียบนะครับรู้สึกว่าไม่ค่อยคึกคักเท่าไหร่ นะครับข้ามฝั่งไป RB 133หมดแล้วนะครับ RB 133กำลังเปิด หน้าดินเปิดหน้างานขุดหลุมกันนะครับ ก็จะไปลงเหล็กผูกเหล็กกันอยู่ฝั่งนู้นคึกคักนะครับ RB 133 134ก็มาเก็บงาน นะครับเทหัวเสาเทต้นเสาบ้าง ครับเหลือ step 3 step 4มาเนี่ยนะครับท่านผู้ชมนะครับแล้วไปเจอกันที่ สถานีอำเภองาวนะครับ โอเวอร์พาส18ครับท่านผู้ชม ไปก่อนนะครับ รักษาสุขภาพ ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม winnit Channel วันนี้เรามา ตรวจงานกันที่โอพาส23 แถวหน้ามอพะเยา ครับห่างจากอุโมงค์แม่กาสัก3 กิโลครับประมาณ3 กิโล ครับ นี่คือ เห็นไกลๆอยู่ที่มีเสาไฟแรงสูงอยู่นั่นคือปากอุโมงค์แม่กาฝั่งเหนือนะครับ ชมวิวธรรมชาติสวยๆยามเช้าๆนะครับ เริ่มงานแรกกันที่โอเวอร์พาส 23 เดี๋ยวเราจะ ไปต่อกันที่ลำปางเราอยู่แถวๆหน้ามอพะเยา นะครับก็พยายามเก็บวิว แล้วก็ธรรมชาติสวยๆรถไฟวิ่งด้านล่างเนี่ยนะครับท่านผู้ชม นะครับ เรามา ให้ตำแหน่ง ของ สะพานทางข้าม หรือว่า overpass เราเรียกกัน overpass นี่แหละครับ ทางสาธารณะครับชาวบ้านก็ใช้ข้ามมาตรงมานี่แหละ รถไฟวิ่งด้านล่างเราก็ต้องยกสะพานขึ้น สูง ครับงานอยู่ตรงนี้นะครับ A2 กำลังปรับแบบอยู่ ครับถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ให้คนทำคลิปนะครับ นี่ครับต้อง ข้ามมาฝั่งนี้นะครับชาวบ้านต้องใช้ถนน รถไฟวิ่ง ด้านล่างตัดถนนไปแล้วก็ต้องยกสะพานขึ้นยกระดับสะพานขึ้น ข้ามรถไฟ ครับวิวเช้าๆสวยๆครับ ได้คลิป สวยๆเช้าๆนี้นะครับโอเวอร์พาส 23 ครับ ห่างจากอุโมงค์แม่กาฝั่งเหนือประมาณสัก3 กิโลครับอยู่ที่สวย ที่เรามองเห็นอยู่นี่ก็คือมอพะเยา ครับ นี่แหละครับมอพะเยา ครับเรายืนกันอยู่ตรง โอเวอร์พาส 23 เนี่ยครับ ก็เก็บภาพ ที่สวยนะครับ ให้ เพื่อนๆได้ชมกันครับ ฝั่งนี้อุโมงค์แม่กานะครับปากอุโมงค์ เมฆสวยนะครับเมฆสวยแล้วก็วิวทิวทัศน์ เนี่ยครับประมาณนี้สวยงาม นะครับตอนเช้าๆพอมีโอกาสได้เก็บภาพก็เอาไปลงเป็นคลิปแล้วครับ ให้ เพื่อนๆได้ชมความสวยงามของ วิวธรรมชาติ ครับ เราอยู่กันที่โอภาส 23 รถไฟสายใหม่เด่นชัยเชียงรายเชียงของ ตรงไปนี่ก็ไป สถานีมอพะเยาครับ ห่างไปอีกสัก ประมาณ3 กิโลครับ งานเราก็อยู่ตรงนี้ ให้ ตำแหน่งนะครับให้ตำแหน่ง เป็นอะไรท้ายแคป ก่อนจะเทปูนเนี่ยครับวิวธรรมชาติ สวยๆนะครับสวยๆ ก็ เก็บมาฝากท่านผู้ชมนะครับ เดี๋ยวเราไป ลำปางกันต่อนะครับเราไปตรงสถานีอำเภองาวครับ ไปตรงสถานีอำเภองาวครับ ก็เดี๋ยวไปเจอกันที่อำเภองาวนะครับเช้านี้ก็ อัพคลิปลงให้ท่านผู้ชมได้ชมวิวที่สวย ครับ ไปก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ ถูกใจกดไลค์กดแชร์นะครับฝากช่วยติดตามช่องเล็กๆนะครับ ช่อง winnit Channel ครับภูมิใจเสนอรถไฟสายใหม่เด่นชัยเชียงรายเชียงของ เสนอกันทุกวันครับไปก่อนนะครับท่านผู้ชม ครับไปเจอกันที่ ลำปางนะครับอำเภองาวสถานี อำเภองาว ครับ ตามมานะครับท่านผู้ชม ตามมาครับ ครับมาใกล้ๆเลยนะครับ ดูกันชิดๆการทำงาน RB140 นะครับ ช่วง ข้ามพหลโยธิน ช่วงแรก เกียร์หนึ่งนะครับ เอายาวๆหน่อยนะครับท่านผู้ชมคลิปยาวๆหน่อยวันนี้ยังไม่ได้ลงคลิปเลย ครับ เสาอยู่ 1 2 3 4 5 6 8 ต้น ครับ จุด ข้ามพหลโยธินครับ แรก140นะครับ ชมวิวไปด้วยนะครับ 15:35 น.ร้อนบ้าง มีลมบ้างนะครับ ก็ปีนขึ้นมาถ่าย ช่วงเช้าเละนะครับช่วงเช้าเละ RB 140ก็เริ่มจาก นี่ครับอพาร์ตเมนต์ ครับ คืออพาร์ตเมนต์ แล้วก็มา ตัวหนึ่งที่เรากำลังให้ตำแหน่งอยู่ นะครับ แล้วก็วิวทิวทัศน์สวยๆครับ บรรยากาศ อำเภองาวนะครับเราอยู่ มันข่อยมันร้อง ให้ตำแหน่ง ก่อนตอกเข็มนะครับ ก่อนเจาะ นี่ก็เป็นเข็มเจาะเหมือนกันนะครับ เข็มเจาะเหมือน RB 144ที่เรา ไปทำกันเมื่อวานเนี่ย นี่ครับบรรยากาศ ให้ชมบรรยากาศครับ ให้ชมวิวที่สวย ครับก็ วันนี้น่าจะได้คลิปนี้คลิปเดียวครับเพราะว่าเมื่อเช้างานเยอะนะครับวิ่ง หลายที่ วันนี้ก็มา หยุดกัน ตรงนี้แหละ ช่วงบ่าย ครับ RB 140ครับให้ตำแหน่ง เข็ม เจาะมัน144นะครับ นี่คือจุดแรกของการข้าม พหลโยธินนะครับรถไฟสายใหม่เด่นชัยเชียงรายเชียงของ ครับร่วมเป็นกำลังใจถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับ การ ทำงานนะครับชม การทำงานแล้วก็อัปเดตความคืบหน้าแต่ละจุด แต่ละที่ ที่แอดมินได้ไป เช็คงานกันนะครับ เนี่ยครับก็ข้ามฝั่งไปฝั่งนู้นนะครับ ชมท้องฟ้าสวยๆนะครับเมฆสวยๆพร้อมด้วย การทำงานวิวสวยนะครับวันนี้ ใกล้แล้วครับท่านผู้ชมนะครับ ใกล้เสร็จแล้ว เนี่ยครับ RB 140นะครับ ช่วงกม809พหลโยธินกม809รถไฟสายใหม่เด่นชัยเชียงรายเชียงของ ครับก็ให้ชม วิวกันช่วง บ่ายๆครับ ใกล้เสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชม เกือบแล้วครับก็ไปก่อนนะครับล่ำลากันวันนี้ด้วยคลิปนี้แหละ นะครับ ท้าย กันที่ ลำปางนะครับอำเภองาว RB 140ช่วงข้าม พหลโยธินจุดแรก ครับก็เก็บภาพ สวยๆฝากท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ ถูกใจกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดถูกใจไปก่อนนะครับ รักษาสุขภาพสวัสดีครับ